สมัยเป็นนักบอลนี่กินพวกน้ำตาลอย่างนี้ได้ปะ
ได้
เป็นนักกีฬามันกินขนมได้ใช่ปะ
มันก็กินได้แต่ว่าก็อยู่ในปริมาณที่ไม่มากไงเพราะมันมีเช็ค fat มีใช้งี้ด้วยนะ
เหรอเขาต้องให้คุมอยู่แฟตเท่าไหร่
เออใช่ ก็มันแล้วแต่คนน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็ต้องไม่เกินเท่านั้นอะไรเงี้ยน้ำหนัก
ของพี่ตอนนั้น
พี่ไม่เกิน10
โอ้โหไม่เกิน10ก็น้อยมากนะ
เออ ใช่แต่พี่คิดว่าไม่ค่อยชอบน้อยๆไว้เพราะมันมีผลต่อเรื่องของ
น้อยมากเลย พลัง
พลัง
พลังก๊อกสองก๊อกสามเงี้ยพอเราเล่นนั้นแล้ว
ถ้าแฟตน้อยจริงถ้าแฟตน้อยมากอะพลังงานน้อย
อืม น้อยใช่เพราะพี่วิ่งเยอะใช้พลังงานไม่ใช่ใช้สมอง
กูไม่เห็นวิ่งกูยืนรอบอล เห็น
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
สมัยก่อนยืนหน้าเป้ารอเพื่อนเพื่อนไปส่งมาเยอะเดิน
สมัยนั้นมันซีใหญ่แล้วไงก็ให้น้องวิ่งบ้างรอยิงรอยิง
นี่ เมสซี่เมสซี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฟันปลอม
อ๋อ เสียงอินวิสไลน์กูนึกว่าเสียงแบบคอกัดเข้าไปก๊อก
อิมิสไลอิมิสไล
อันนี้คือตัดกินอย่างนี้เลยครับแม่
ใช่
กินคำเดียวนะทั้งอัน มันหวานหวานน้ำตาลแป้ง แล้วก็มะพร้าวก็หอม
เฮ้ยหกหกหก
หอม
อืม
กินแล้วสดชื่นอ่ะ
ดีเลย
ขนมเลไลแล้วอย่างนี้คือหากินได้แค่ ที่นี่ป่ะแม่
มันก็หายาก
หายาก
หายากใช่ไหม
ใช่
เออผมไม่เคยเห็นหรือว่าผมเป็นคนชอบกินอาหารไทยแม่ไอ้ยขนมไทยแต่ผมไม่เคยเจออันนี้
ไม่เคยรู้จักเลย
ยังไม่เคยกินเลยนี่ครั้งแรก
แถวนี้หรือต้องมาซื้อแถวนี้
มีตลาดน้ำอัมพวาเวลาเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
จะมีอยู่เจ้าหนึ่ง
เจ้าเดียวเลย
แล้วอันนี้ก็คือเป็นอาหารประจำท้องถิ่นเหมือนกัน เรียกว่าขนมไม่ใช่แก
ไม่ใช่แกงกุ้งกรุบ
แกง
งกุ้งกรุบ
แกงกุ้งกระดองกุบ
แกง
แกงกุ้งกระดองกรุบ
เอออย่าลืมกระดอง
อันนี้
เหมือนก็คล้ายๆข้างในก็กระดองกุบก็คือกะลามะพร้าวอ่อนๆ
กะลามะพร้าว
อืม
ก็คือส่วนผสมมีอะไรบ้างแม่ มีตัวเนื้อมะพร้าว
มีมะพร้าวแล้วก็มีกระชายมะเขือ
เนื้อมะพร้าว มะเขือ
เอ๊ะเครื่องมันเหมือนต้มยำเลยนะ
อืม
มันแก
เหมือนแกง
งคั่ว
เฮ้ยอร่อย
อืมอืม
คือ
ถ้าใส่ขนมจีนนะสุดๆเลย
อืมอืมไป
แม่นี้แม่ทำเองป่ะครับ อร่อยมากเลยอ่ะ
ยอดครับ
อร่อยจริงๆ
แกงชื่อแกงอะไรชื่อแกงอะไร
แกงกุ้งกะทิ
กุ้ง
กระดองกุ้ง
ไม่ใช่กระกุบ
ไม่ใช่แ
กระดอง
กระดอง
กงกุ้งกระดองกรุบ
กุ้งกระดองกรุบ
เอออร่อยต
เออ อร่อัยครับ
วกะทิไอตัวกระดองอ่ะ ไอเนี้ยตัว
มะพร้าวมะพร้าว
กะลามะพร้าวอร่อยมาก
อร่อยใช่ ไม่นุ่มจนเกินไปนะแบบไม่เออจนเกินเคี้ยวไม่ได้
ไม่แข็งจนแบบตอนแรกนึกว่าจะกรุบแบบกรุบแต่อันนี้มันแบบมันมี
ใช่
texture ให้เคี้ยวอร่อยแล้วหวาน
ใช่มาเคี้ยวได้
อร่อยอยากให้ทีมงานลอง
เยี่ยมแม่
นะ
ครับผม
เดี๋ยว
แม่ขอบแม่ขอบคุณมากครับ
แม่คุณครับ
อ่า
อ่ะกลับมาที่คุณตา
นะครับแม่ คุณตาคุณตา
อุดม
ตรงนี้ครับเดี๋ยวเนี่ยลุงกำลังตกแต่งซึ่งหลังจากนี้ก็จะเสร็จแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ใครที่สนใจว่าอยากมาเรียนรู้มาดูวิถี
ชุมชนนะ
ชุมชนเนี่ยมาที่นี่ได้ที่อะไรนะ
ชุมชนบ้าน
ชุมชนบ้านบางพลับ
บางพลับ
ครับผมก็
อยู่สมุทรสงคราม
มาได้ตลอดใกล้ใกล้กรุงเทพ
ใช่ครับ
ขับมาแป๊บเดียว
เอามึงรู้เหรอว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เอามึงออกก็หลับมาก็แป๊บเดียวดิ
ผมจับเวลาอยู่
หลับไหมแล้วเราหลับไหม
ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่ได้คุยกับใครเลยนะ
ขึ้นมาพับกันหมดเลยสามคนอ่ะโอเคใครที่อยากมานะครับชุมชนบ้านบางพลับนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมาก
ลองได้ คุณลุงขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเขาพยายามจะรักษา วัฒนธรรมของเขาความเป็นอยู่ประเพณีของเขาให้มันอยู่คงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ส่วนมากเท่าที่เราเห็นไม่ว่าเราจะไปชุมชนที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นคนแก่ทั้งหมดคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ออกไปกันหมดแล้ว วัฒนธรรมเก่าๆประเพณีเก่าๆแบบ ขนมอาหารต่างๆไม่มีแล้วคนรุ่นใหม่ที่จะรู้จักมันอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามาแบบนี้ในฐานะที่เรามาเป็นสื่อเรามาเป็น ช่องทางเนี้ย เรามาตรงนี้เราได้แสดงให้เห็นว่ามันยังมีสิ่งนี้อยู่นะทำให้คนได้สนใจกับสิ่งนี้มากขึ้น
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด